การเดินจนหัดเดินไปบ่อยๆเดินไปเรื่อยๆเมื่อลืมแล้วตั้งลู่ใหม่ เรามีอุบายเดินอยู่สิบสี่ก้าวหรือสิบสองก้าว สิบสี่ก้าวเนี่ย มันจะคิดทีแรกมันจะหลงมากกว่ารู้ มันจะหลงไปสิบก้าวก็ช่างรู้สี่ก้าวก็ยังเอา ทีนี้การเดินของเรานั้นก็สำรวมช่วย สำรวมตาสำรวมหูช่วยอีก ทางกลมๆเราจะสิบสิบสี่ก้าวเราต้องมีมีจุดว่าจากนั่นมานี้จากนี้ไปนั่น เราก็ทอดสายตาจากตัวเราลงไป ห่างจาก ตัวเราสักสองวา สำรวมตาด้วย ไม่ใช่ว่าทั้งเดินทั้งแงกไปดูอันนั้นเหลียวไปดูอันนี้ไม่ใช่อย่างนั้น คือให้ตั้งใจใส่ใจอยู่กับการเดิน เอาสติไปกำหนดรู้เท้าขณะที่มันเคลื่อนไหว เราหยุดเราก็รู้แล้วจะกลับเราก็รู้นี่คือจงกรม หัดไปบ่อยๆเนี่ย นะ หัดดูเจ้าของในการเดินไปบ่อยๆมันจะค่อยเดินมันจะค่อยรู้มากขึ้น รู้ในการเดินมากขึ้น มากขึ้นมากขึ้น ผลที่สุด ความหลงจะห้าสิบ นะความรู้จะห้าสิบ พอเรารู้ตัวห้าสิบเราจะเห็นว่า เราเริ่มได้อารมณ์แล้ว คำว่าได้อารมณ์เนี่ยความเบาใจจะมาทันที มันจะเบาโย่เดินในความก็เบา โลขึ้นไปอีกหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะยิ่งเบาขึ้นไปอีก ตัวสติ กำหนดรู้ในการเดินจะชัดขึ้นอีก นะชัดขึ้นอีก ถ้าถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย การเดินของเราจะจะเป็นอัตโนมัติ โดยไม่กำหนดมันก็รู้ของมันเองจะเดินไปไหนก็เป็นการเดินในกลมไปหมด ตรงนี้ นักปฏิบัติ จะใช้ชีวิตไม่ผิดไม่พลาด เหตุที่ไม่ผิดไม่พลาดนั่น ถ้าการเดินเราเป็นเองแล้วเนี่ยโดยไม่กำหนดมันเป็นเองเราเดินไปไหนไปเดินไปใส่บาตรตักบาตรไปวัดไปวา เราก็จะมีสติกำหนดรู้ไปตลอด ดังนั้นการเจริญสติของเราเนี่ยคำว่าสมาธิ เราทำสมาธิได้ นอกรูปแบบ เหนือรูปแบบ คำว่าเหนือรูปแบบรูปแบบมีสองอริยบท มีสองมีสองประเด็นหนึ่งเดินในความสองสร้างจังหวะ เนี่ย นี่คือในรูปแบบ นอกรูปแบบเราใช้ชีวิตประจำวัน เราจะกำหนดรู้ไปเลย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 เดินไปไหนเป็นเป็นจงกรมไปหมด นี่การปฏิบัติธรรมของเราอยู่ตรงนี้ เคล็ดลับการเจริญสติ จะดีไม่ดีจะได้ไม่ได้อยู่ตรงนี้ เราใช้ชีวิตผิดพลาดไหม เราขยันรู้ไหม เราตรงไหม ตรงต่อสติไหม ตรงอยู่ตรงนี้ ได้อยู่ตรงนี้ นี่คือรอยศีล ของพระพุทธเจ้า เมื่อเป็นอย่างนี้เมื่อมีสติศีลก็เกิด ศีลก็เกิดศีลคือจิตปกติ นะจิตแล้วจะเป็นปกติแล้วต้องมีสติเป็นองค์ประกอบ สติจะกำหนดแนบแน่นอยู่ กับกาย เมื่อสติแนบแน่นกับอยู่กับกายแล้วเนี่ย ศีลก็เกิดเกิดยังไง เราจะผิดศีลข้อหนึ่งปานาเนี่ย เราจะเห็นเลยแล้วว่าโอ้ มันจะผิด เรารู้ว่าผิดแหละเราไม่ได้ รักษาศีลศีลจะรักษาเรา คำว่าศีลรักษาเราแต่ก่อนเราเกตนางดเว้น ข้อหนึ่งถึงข้อห้า ก็มีเกตนา อันนี้ไม่มีเกตนาก็เป็นเองแล้วโอ้ เราจะหยิบเอาของคนอื่นโดยไม่รับอนุญาตอืมมันจะผิดมันจะเตือนเราอยู่ตลอด ข้อหนึ่งถึงข้อห้าปานา ถึงสุราเนี่ย เราจะงดเว้น มันงดไปเองมันไม่กล้าทำบาป ไม่กล้าสร้างบาปขึ้นอีกแล้ว นี่คือการลื้อธาลื้อธาลื้อธาตุถอนธาตุลื้อกิจที่เป็น อกุศลธรรมออกมาเป็นอิสระ แต่ก่อนเราเอาหมด เสพหมด จิตรับอารมณ์หมดผิด นั่นผิดผิดพลาดพลาด นี่ศีลเกิดแล้วแก่เราแล้ว เนี่ย พอศีลเกิดแล้วเนี่ย มันเราจะมีความละอาย ละอายต่อการทำบาปทั้งปวง แม้แต่ทั้งวาจา จะพูดออกไปแต่ละคำเนี่ย เราจะมีการสำรวมอยู่กับตัวตัวของเราเสร็จ นี่คือเราสอนเราเองวิชากรรมฐานเป็นการสอนตัวเจ้าของเองไม่ใช่ผู้อื่นมาสอน นะ เราจะสอนตัวของเราเองคนเราเนี่ย หลวงพ่อดูเจ้าของเอง พ่อแม่สอนเราก็ไม่ เราก็ไม่ทำตาม นะ ครูอาจารย์สอนก็ไม่เชื่อ มันเป็นอย่างนั้นทุกคน นี่คือคนโบราณว่าสันดาน สันดาน คนทุกวันนี้ ก็ว่าเออเป็นไปตามสังคมเหตุปัจจัย สันดานเนี่ยมันแก้ได้นะโยม แก้ได้ คำว่าสันดานคือความเคยชินทางจิต ก็ดีทางกายก็ดีมันมันแก้ได้ เมื่อเรามี อุปนิสัยอย่างนั้น พอศีลพอศีลเราเกิดเนี่ยเราจะเห็นโทษของการทำบาป ห้าประการเห็นเลย เห็น นอกเหนือจากนั้น เราเห็นทำเราเห็นการทำบาป ในทางด้านวาจา เมื่อเราจะพูดสิ่งที่เป็นมงคลไม่กล้าพูด อายต่อตัวของเอง นี่คือเห็นแล้วศีลเกิดแก่วาจาแล้ว ต่อไปเราจะเห็นแม้ว่า ความคิด เป็นอกุศลธรรม เราจะไม่กล้า เมื่อคิดแล้วเราก็ไม่ทำตามเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนพอคิดแล้วมันไปเลยทำเลยทำเลยทำเลย อันนี้คือ ศีลเกิดแก่เราแล้ว การทำบาปด้วย กาย ก็จะเลิกการทำบาปด้วยวาจา เนี่ยก็จะเลิกการทำบาปด้วยจิต ก็จะเลิกถอน มาเป็นอิสระ พอเราเลิกการทำบาปทั้งสามประการเนี่ย สมาธิก็เกิดแล้ว สมาธิตั้ง ท่านแปลไว้ในบาลีว่า คือตั้งใจมั่น จิตใจของเราจะตั้งมั่นมั่นใจเจ้าของว่า โอ้เราเนี่ย เปลี่ยนชีวิตชีวิตใหม่แล้ว แต่ก่อนเราเป็นคนลุกลี้ลุกลน อารมณ์ก็เหมือนกันเข้าหูออกปาก ทีนี้เราละอายต่อการ กระทำบาปแล้ว เราเห็นแล้ว เราเห็นแล้วนี่ สมาธิเนี่ย คือการรู้เท่าทันอารมณ์ จิต ของเราเมื่อเมื่อมีสมาธิ คือตั้งใจมั่นแล้วเนี่ย มันจะรู้เท่าทันอารมณ์ทุกประเด็น อารมณ์เกิดทางกายก็รู้จัก มันจะเสพอารมณ์ทางผิดทางกายก็รู้ทางวาจาก็รู้ทางจิตก็รู้ นี่คือสมาธิเกิดแก่เราแล้ว คนเคยนอนไม่หลับ เคยเป็นโรคประสาทมา เคยคิดมากปรุงแต่งมา ถ้าถึงจุดเนี้ย เราจะ ไม่ได้กินยาระงับประสาทยาก เหตุที่ไม่ได้กินยาไม่ได้ทานยารับ ระงับประสาท เรามียามโหสถของพระพุทธเจ้าแล้วคือสมาธิ หากว่านอนไม่หลับ เราก็มีที่แก้ อย่าอยู่เฉยๆนอนไม่หลับลุกขึ้นมาทันทีเอาละ เธอไม่หลับฉันจะเอาประโยชน์จากเธอ อย่าไปคิดต่อ เราเนี่ยเป็น เพราะนอนไม่หลับเพราะเป็นโรคประสาทมั้งไม่ได้ทานยามั้งคิดมากมั้งอย่าไปอย่าอย่าไปคิดต่อ อย่าไปซ้ำเติมเจ้าของต่อ กลับลุกขึ้นมาทันทีเออเอาเธอไม่หลับดีแล้วแต่ก่อนฉันกลัวความง่วง ทีนี้ฉันจะเอาประโยชน์จากความง่วงแล้ว นี่คือเราจะสู้เราจะสู้นะ เราจะสู้ความคิดที่นอนไม่หลับนะแต่เราไม่สู้ตรงๆเอาประโยชน์จากเธอแล้วลุกขึ้นมา กราบพระหัวนอนสามทีนั่งสมา ขัดสมาธิก็ได้นั่งพระเพียบก็ได้สร้างจังหวะขึ้นมาทันที สร้างจังหวะทำให้รู้ความรู้